ว่าใหม่ละนะน้องทุกอย่างเราร้องทำนองเพลงทนโอนนะจ๊ะต้นมาต้นโพนโยกโยเจ้ายวนยั่วใจ
สงกรานต์ 2568 ปีนี้ขอเชิญร่วมอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์วันที่ 13-16 เมษายน ณ วัดใหม่บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการกำหนดการดังนี้วันที่ 13-16 เมษายนภาคเช้าเวลา 8:30 น.ทำบุญตักบาตรก่อพระเจดีย์ทรายสรงน้ำพระถวายสังฆทานบังสกุลอัฐิบรรพบุรุษได้ทุกวัน
เข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวยสะ ไปส่งน้ำพระนะวันสงกรานต์กันเลย
พิเศษสุดมหากุศลในการอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์ 2568 ณ วัดใหม่บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการวันที่ 16 เมษายนวันแห่พระสงฆ์น้ำพระสงฆ์เวลา 7 นาฬิกาตั้งขบวนแห่หลวงพ่อมงคลนพคุณหลวงปู่นามไปสรงน้ำในหมู่บ้านภูมิใจนิเวศเวลา 15 นาฬิกาเทศแจงรวมญาติมาติกาบางสกุลเวลา 16 นาฬิกาพิธีสรงน้ำพระและรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญรวมชาติตักบาตรรวมขันกันเอ่ย
ขอย้ำจำให้ขึ้นใจวันที่
เข้าวัด
13-16 เมษายนนี้ขอเชิญร่วมอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์ 2568 ณ วัดใหม่บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการเริ่มภาคเช้าทุกวัน 8:30 น.ทำบุญตักบาตรก่อพระเจดีย์ทรายสรงน้ำพระถวายสังฆทานวันที่ 16 เมษายนวันแห่พระสรงน้ำพระสงฆ์เริ่มขบวนแห่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปบังสกุลอัฐิบรรพบุรุษได้ทุกวันพลาดกันไม่ได้มหากุศลยิ่งใหญ่ในรอบปีสืบสานประเพณีสงกรานต์
ว่าใหม่ละนะน้องทุกอย่างเราร้องทำนองเพลงทนโอนนะจ๊ะต้นมาต้นโพนโยกโยเจ้ายวนยั่วใจ
สงกรานต์ 2568 ปีนี้ขอเชิญร่วมอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์วันที่ 13-16 เมษายน ณ วัดใหม่บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการกำหนดการดังนี้วันที่ 13-16 เมษายนภาคเช้าเวลา 8:30 น.ทำบุญตักบาตรก่อพระเจดีย์ทรายสรงน้ำพระถวายสังฆทานบังสกุลอัฐิบรรพบุรุษได้ทุกวัน
เข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวยสะ ไปส่งน้ำพระนะ วันสงกรานต์กันเลย
พิเศษสุดมหากุศลในการอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์ 2568 ณ วัดใหม่บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 16 เมษายน วันแห่พระสงฆ์น้ำพระสงฆ์เวลา 7 นาฬิกาตั้งขบวนแห่หลวงพ่อมงคลนพคุณหลวงปู่นาม ไปสรงน้ำในหมู่บ้านภูมิใจนิเวศ เวลา 15 นาฬิกาเทศแจงรวมญาติมาติกาบางสกุล เวลา 16 นาฬิกาพิธีสรงน้ำพระและรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญรวมชาติตักบาตรรวมขันกันเอ่ย
ขอย้ำจำให้ขึ้นใจวันที่ 13-16 เมษายนนี้ ขอเชิญร่วมอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์ 2568 ณ วัดใหม่บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ เริ่มภาคเช้าทุกวัน 8:30 น.ทำบุญตักบาตรก่อพระเจดีย์ทรายสรงน้ำพระถวายสังฆทาน วันที่ 16 เมษายน วันแห่พระสรงน้ำพระสงฆ์เริ่มขบวนแห่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป บังสกุลอัฐิบรรพบุรุษได้ทุกวัน พลาดกันไม่ได้ มหากุศลยิ่งใหญ่ในรอบปีสืบสานประเพณีสงกรานต์